ก็กราบสวัสดีเลยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาอัพเรียกว่าป้อมปืนกับตู้เกมให้แบบเลเวลมันตันที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับซึ่งเรียกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับใช่ปะเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะอุ้ยใช่นะครับซึ่งเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Pro นะครับเรียกว่าง่ายเลยแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราจะอัพป้อมปืนให้แบบเลเวลตันเลยปะซึ่งเดี๋ยวเราต้องดูผีนะครับว่าผีมันเลเวลเท่าไหร่วะเพราะว่าถ้าผมเผลออัพโอ้ผีเลเวลแค่หนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะอัพอันนี้ก่อนเลยเอ้ยซื้อไม่ได้หรอโอ้ซื้อได้นะหรือว่าเดี๋ยวเราจะอัพตู้เกมดูนะครับว่ามันสามารถอัพถึงเลเวลเท่าไหร่ได้นะตอนนี้ก็อัพไปแล้วนะนี่ไงอัพเข้าไปโอ้โหตู้เกมเป็นสีเขียวแล้วนะครับทุกคนไม่แล้วก็อัพโอ้ยนี่ไงเป็นสีแบบคล้ายๆธงชาตินะแต่ไม่ใช่ธงชาติไทยอะ <laughs> โอเคนี่ไงโอ้ตอนนี้แบบก็เริ่มมีเรียกว่าสายฟ้าเยอะมากนะโอ้นี่ไงตู้เกมสีฟ้าผมชอบมากเลยแบบมันดูสบายตาดีนะครับนี่ไงอุ้ย เลเวลโอ้ยยังเหรอยังเหรอถามจริงโอ้โหดูสิครับทุกคน <laughs> มันสามารถอัพไปเรื่อยๆเลยนะจริงปะเนี่ยมันต้องมีเลเวลตันเซโอ้นี่ไงใกล้ตันแล้วนะเฮ้ยตันปะเย้เดี๋ยว <laughs> ลืมดูเลยครับว่าผีเนี่ยมันตีประตูผมได้แล้วผมก็ลืมดูประตูผมด้วยนะว่าประตูผมยังเลเวล1อ่ะ <laughs> มัวแต่มาอัพโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาอัพใหม่ก็ได้นะครับทุกคน เอ้ยขออยู่ห้องนี้บ้างนี่เพื่อนฉันขออยู่ห้องนี้บ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมานอนอยู่ห้องนี้เพื่อนอย่านอนนี่ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากเลยโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัพประตูก่อนเลยนะเมื่อกี้คือแบบประมาทมากเลยไม่ได้อัพประตูนะ <laughs> ผีแบบมาตีประตูทีเดียวก็ตายแล้วนี่ไงเดี๋ยวเราอัพประตูให้แบบเอ้ยประตูแบบเราก็ยังไม่เคยเห็นใช่ปะว่าถ้าแบบมาเล่นพวกเวอร์ชัน Pro เนี่ยมันจะแบบอัพถึงตอนเท่าไหร่นะมันอาจจะแบบอัพประตูเพชรก็ได้นะ <laughs> โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องซื้อเหมือนจะซื้อนี่นะตู้เกมได้นี่ไง ซื้อเข้าไปเลยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านผมก็ฝนตกนะหรือว่าฝนตกมา 4-5 วันติดต่อกันแล้วนะครับน้องๆก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะท่วมหรือเปล่านะ <laughs> กลัวมากเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะนี่ไงอุ้ยอัพได้แล้วนะนี่อัพไปเลยอัพไปเลยโอ้เฮ้ยมันอัพไม่ได้เหรอเนี่ยทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกันอย่าบอกนะว่าต้องให้อัพอันนี้ต่อเหมือนใช้อัพเตียงนะผมไม่อยากจะอัพเตียงเลยนะ <laughs> เพราะว่าถ้าอัพเตียงนะดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะว่าถ้าอัพเตียงจนสุดอ่ะมันจะได้ตังค์สักเท่าไหร่นะซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันปกติเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าอุ้ยทำไมมันซื้อไม่ได้ว่าอย่าบอกนะให้ซื้อ นี่จริงปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าให้ซื้อด้วยว่าตู้เกม2ตู้จริงปะเนี่ยใช่ปะใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่นะคืออะไรอ๋อต้องอัพประตูต่อนะ <laughs> โอ้เรียกว่าเตียงนี่มันเรื่องมากเหมือนกันนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยประตูอย่าบอกให้อัพเตียงโอ้โหอัพเตียงอัพประตูอัพเตียงอัพประตูอัพได้แล้วครับได้ปะยังไม่ได้อีกเหรอจริงปะเนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนกันอะไร <laughs> นี่ไงต้องอัพได้เลยล่ะทำไมมันอัพไม่ได้วะทุกคนนี่ได้ละแล้วก็อัพเตียงต่อเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็แบบเริ่มมีเยอะเหมือนกันเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาอัพตู้เกมต่อแล้วนะนี่ อัพเข้าไปอัพเข้าไปหรือว่าเงิน <laughs> เราเยอะมากนะตอนนี้เพราะว่าเราเป็น Infinity War นะครับไม่ใช่แล้วนั่นมัน Marvel นะครับ <laughs> ได้ต่อนี่อัพเข้าไปนะนี่อัพ อัพอัพหูสูตรตัวนี้สูตรแล้วปะยังเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย อุ้ยผมตาฝาดหรือเปล่าครับทุกคนดูสิโอ้โหสายฟ้า เป็นพันล้านร้อยล้านแสนล้านเลยนะโอ้ยไม่เดี๋ยวเราจะไม่ซื้อตู้เกมอันนี้ต่อละ เพราะว่าแค่ตู้เกมหนึ่งตู้อันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเราไม่มีทางที่จะใช้สายฟ้าหมดเลยนะดูดิมี2อันอะเอ้ยใช่ปะยังเหรอโอ้ย จริงปะเนี่ยดูสิครับทุกคนใกล้แล้วใกล้จะถึงความจริงของเรานะครับยังเหรอโอ้โห แค่2ตู้เกมนี่คือแบบ แบบใช้ไปเป็น10ชาติก็ไม่มีวันตายนะโอเคเดี๋ยวเราจะอัพประตูเราต่อเลยนะครับไหนอัพเข้าไปนี่ประตูเป็นสีทองมันก็ต้องเป็นสีทองอยู่นะเพราะว่าประตูมันเป็นประตูขั้นสุดท้ายเนี่ยโอ้โหแต่ดูดิครับทุกคนคือแบบมันสามารถอัพได้เรื่อยๆนะโอ้โหจริงปะเนี่ย โอ้ ชั้น5นะนี่ชั้น6โอ้โหแบบ มันเป็นประตูทองที่แบบไม่มีอันนี้ปะ ไม่มี limit จริงปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนครับมันอัพได้ต่อเฮ้ยกลัวไม่ใช่ละ มันจะเกินไปไหมเพราะว่าผีเนี่ยดูดิเนี่ยเลเวล3อ๋อ ผีบอกเอ้ยมึงอัพไปเลยมึงอยากจะอัพก็อัพไปเลยนะ ตอนนี้เนี่ยพี่เรียกว่าไม่ทันเองนะโอ้โหประตูมันอัพได้เรื่อยๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะอัพได้ถึง100เลยนะ หรือว่าประตูเนี่ยน่าจะอัพได้เรื่อยๆนะครับน้องๆก็เดี๋ยวเราจะไม่อัพต่อละเดี๋ยวเราจะมาอัพเตียงของเราต่อเลยนะนี่เอ้ยอัพได้นะเฮ้ย จริงปะเนี่ยใช้ตังค์เยอะอยู่นะโอ้ 3,000 แล้วนะครับน้องๆนี่ยังเหรอโอ้นี่ไงได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยโอ้ 60,000 นะนึกว่าจะได้เป็นล้านนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอัพอีกทีนึงเนี่ย มันเหมือนจะขายเตียงเลยใช่ปะแป๊บนึงนะนี่ไง ถ้าอัพอีกหนึ่งครั้งก็คือขายเตียงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็มีตังค์เยอะแล้วดูสายฟ้าครับทุกคนดูสิโอ้โห คือโคตรเยอะอะโคตรของโคตรเยอะครับน้องๆแล้วผมก็อยากจะซื้อป้อมปืนมากเลยนะเดี๋ยวเราจะลองมาอัพป้อมปืนดูนะครับว่าป้อมปืนเนี่ยมันเรียกว่าอัพถึงเลเวลเท่าไหร่นะตอนนี้ก็แบบผมไม่อยากให้ผีมาใกล้ป้อมปืนผมมากเลยเพราะว่าคิดว่าไอ้ยานี่ไงยิงครั้งเดียวเนี่ยตายแน่นอน แล้วมันยิงไกลมากโคตรไกล โอ้โหผมคิดว่า ต้องรอให้ผีแบบเลเวลเยอะกว่านี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาอัพป้อมปืนรอไว้ก่อนเลยถ้าผมอัพตรงนี้น่ะทุกคนคิดว่าป้อมปืนมันจะยิงถึงเป้าถึงตายยะตายไปเนี่ย เกินไปอันนี้ก็เกินไปนะครับน้องๆ คือแบบมันแรงมากเลยอะถ้าแบบเราอัพทุกสิ่งทุกอย่างนะโอเคเดี๋ยวเราจะด้วยไปอัพด้วยว่าตู้เกมแบบทุกสิ่งทุกอย่างประมาณสักอย่างละ5ชิ้นก็พอนะส่วนป้อมปืนอะผมคิดว่าผมจะรอผีเลเวลประมาณสัก20นะคิดว่าไอ้เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะถึง20หรือเปล่านะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป โอ้นี่ไงอัพต่อไปเลยนะครับทุกคนเรียกว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการซื้อตู้เกมมาแล้วนะครับ5ตู้นะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะอัพนะอัพให้มันเต็มเลยเว้ยนี่ไงโอ้สายฟ้ามาแล้วอย่างเยอะมากเลยครับน้องๆซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกลัวเกมมันค้างมากเลยว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเรียกว่าเพื่อที่เรียกว่าน้องๆนั้นจะได้รู้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราอัพตู้เกมกับพวกป้อมปืนเนี่ยหรือว่ามันจะแรงแค่ไหนนะดูเอาไว้เนี่ยคือสายฟ้าได้โคตรเยอะอะแบบโคตรโคตรเยอะเลยอะแบบที่ใช้แบบเป็น10ชาติก็ไม่มีวันหมดเลยนะดู แม่งยังเยอะเลยโอ้นี่พอแล้วนะตอนนี้ก็แบบ5ตู้นี่คือแบบ <laughs> ใช้ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะเนี่ยแล้วดูสายฟ้าของผมใกล้แล้วนะใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ย <laughs> ความเป็นจริงยังไงวะสายฟ้าแบบโอ้ ดูนับตัวสูตรดิครับทุกคนมันมีกี่ตัวเนี่ยใครนับได้คือผมให้เลย100 ล้านอ่ะ100 ล้านกีบนะครับ <laughs> โอเคนะซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้แล้วนะเราใกล้ที่จะอัพอันนี้เต็มแล้วโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วดิอัพเข้าไปโอ้ยหมดแล้วหรือยังยังอีกเหรอยังอีกเหรอโอ้โหหมดแล้วนะครับตอนนี้แบบ <laughs> อัพตู้เกมแค่5ตู้นี่คือแบบสุดยอดเลยมากเลยโอ้แล้วดูผีจะตีผมตายไหมเนี่ย <laughs> สงสารมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอัพประตูให้อ่ะ <laughs> ตีเยอะๆเลยนะเพราะว่าผมมีเวลาว่างทั้งวันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดูอันนี้บ้างอาแร่นะนี่ไงเหมืองนะเหมืองเพชรนะครับนี่โอ้โหอัพมันยังอัพได้จริงปะเนี่ย <laughs> คือเยอะมากๆเลยอ่ะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องอัพเป็นอันนี้นะแป๊บนึงขอขายทิ้งก่อนนะมันไม่ได้คุณค่ามากเลยนี่ได้ตัวนี้ได้นะครับ โอ้โห my god โอ้ my god ดูสิ <laughs> ดูสิครับทุกคนแร่โอ้ยเยอะโคตรไม่ซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปนี่เป็นแร่แล้วนะช่วยไม่ใช่เป็นเรียกว่าเศรษฐีนะใครอยากเป็นเศรษฐีชลสี่ชลสี่นี่โอ้โห สุดยอดสุดยอด <laughs> เศรษฐีพันล้านเลยว่ะรอบนี้นะไม่ <laughs> แล้วดูเงินของผมกับเรียกว่าสายฟ้านะ <laughs> โอ้ยแบบ การเป็นเศรษฐีแบบนี้มันก็ช่างยากเย็นเหลือเกินนี่โอ้ตอนนี้ก็แบบ <laughs> เงินโคตรเยอะอะดูดิอัพประตูได้เลยนะแบบที่เราไม่ต้องรอตังค์หรือว่าไปรอไปปั๊มตังค์นะครับดู อัพประตูได้สบายเลยอะโอ้โหแล้วประตูคือแบบมันอัพได้เรื่อยๆของจริงนี่นะดูดิเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มันใช้แบบเหมืองเหรอเอาเหมืองไปอัพประตูนี่นะถามจริงมันจะได้ปะเนี่ยน่าจะได้นะเพราะว่ามันเอาไปอัพอยู่นี่นะ <laughs> โอ้ยประตูมันอัพไปถึงเท่าไหร่วะทุกคน100หรือป่ะผมคิดว่าน่าจะถึง100นะ แต่ผีเนี่ยดูดิแต่ผีนี่มันจะถึงไหมอะดูดิยังแค่เลเวล6อะผมคิดว่า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อป้อมปืนบ้างนะผมก็อยากจะเห็นป้อมปืนแป๊บนึงนะแล้วของพวกนี้มันสามารถอัพได้หรือเปล่าอ่ะนี่ซื้อโอ้อัพไม่ได้นะเพราะว่าซื้อแล้วซื้อเลยนี่ แต่ไม่เป็นไรอะผมมีเยอะมากเลยนะเพราะว่า <laughs> ใช้ตังในเกมอะซื้อเยอะมากๆเลยตอนเนี้ยโอเคซื้อไปนี่โอ้ผีจะฆ่าผมได้ปะเนี่ยสงสารจริงนะเนี่ย <laughs> ไม่อ่ะเราจะลองมาซื้อป้อมปืนนะ ผมอยากจะซื้อป้อมปืนไว้ตรงนี้ว่ะเพราะคิดว่าผีมันจะโดนยิงตายปะผมกลัวผีตายมากเลยนะผมไม่ได้กลัวผมแพ้หรอกผมกลัวผีตายอะโอเคนี่ เอเลี่ยนโอ้โหดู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 ยิงตุ้ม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 ตาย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  โอ้เรียกว่าก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่าป้อมปืนกับเรียกว่าเจ้าตู้เกมละเลเวลมันเรียกว่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับส่วนไอเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยมันก็จะถึงที่มันเป็นนิ้วอ่ะไอนิ้วทองนะครับ เรียกว่าสำหรับใครที่แบบเคยซื้อก็น่าจะเรียกว่าคุ้นเคยนะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย